สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ Darkmaster TV นะครับทุกคนผมจะทำ24 ชั่วโมงใน เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟไทยนะ นะทุกคนก็วันนี้นะผมก็จะมาทำครับทุกคนอาจจะพูดแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเนื่องจากมันเป็นร้อนในแล้วก็เจ็บตรงปลายลิ้นด้วยนะโอเคปะ ทำใจนิดนึงนะครับทุกคนเนื่องจากผมพูดไม่ค่อยชัดนะเดิมทีอ่ะพูดไม่ค่อยชัดอยู่แล้วเว้ยแต่ มันก็บังคับได้ไง ให้พูดชัดหรือไม่ชัดแต่คือทีนี้แม่งไม่ชัดอ่ะ ตามนั้นครับ ผมคิดว่านะครับทุกคนระหว่างรอไปเปิดตัวละครเนี่ยผมคิดว่าผมไม่เปิดดีกว่านะแบบไม่เปิดแบบให้เห็นสีฟ้าทุกตัวผมเอาเป็นว่าให้เห็นสีม่วงกับสีทองแล้วกันว่าเป็นตัวอะไรนะ ผมเปิดด้วยสีแดงก่อนเลยดีกว่าครับ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นของสุดยอดสเตียรอยก็เป็น ฟุเกเกานะตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับทุกคนเนาะ <coughs> ผมว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีทีมปีศาจเลยครับ โอเคครับตัวต่อไปก็จะเป็นฉันไม่ได้ไร้เลียงสาขนาดนั้นหน้ากากหวานนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ top tier เหมือนกันครับซับ SR ต่อไปคือกำจัดคนที่ต่อต้านพวกเราคือกฎของพวกเราตัวนี้สำหรับผมนะเป็นหนึ่งในตัวที่มาบ่อยที่สุดครับ เพราะว่าสมายแมนก็มาบ่อยต่อจากมันนะอ่ะต่อไปครับอันนี้ผมจะให้สุ่มเห็นเต็มๆเลยนะทุกคนสำหรับการสุ่มการันตีนะ ฉันยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นก็จะเป็นสำหรับ ตัดอะตอมหรืออะตอมิกซามูไรนะ โอเคตัวสีม่วงตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรปึ๊บไปสิพวกเราไปลองพิสูจน์ดูว่าคำบอกเล่าเป็นจริงหรือเท็จ บูไฟนะทุกคนเนาะอันนี้ผมจำไม่ได้คำพูดของมันนะตามนั้นครับทุกคน เนาะไปสุ่มสี เหลืองกันต่อครับอันนี้ก็จะเป็นของบิสคิงนะผมจำได้อยู่นะทุกคนเป็นบิสคิงนะ สุ่มสีอีกครั้งหนึ่งครับก็จะเป็น อันนี้เป็นราชาน่านฟ้าใช่ไหม อันนี้ใช่ครับ มา สุ่มครั้งสุดท้ายนะก็จบประมาณนี้ละกันนะ ตามนั้นครับเห็นไหมนี่ก็สุ่มไปนะเกลือไหมก็ไม่ค่อยเกลือมากครับผมว่าถือเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเคครับหลังจากที่ผมไปสุ่มมาผมก็พยายามมาไต่ด่านรัวๆเลยนะจริงๆอ่ะผมไม่ได้ไต่ด่านรัวๆผมไปเดินเก็บของมานะแต่ประเด็นคือคลิปไฟล์มันเสียครับผมเผลอไปกดหยุดอัดคลิปนะมันก็เลยไม่ได้เนาะอ่ะผมมาไต่ด่านเนี่ยผมมาเพื่อเอาของจากที่ตัวเกมให้แล้วก็ภายในด่านให้นะทุกคนเพราะว่าของค่อนข้างดีนะผมก็เลยมาไต่เพื่อทำอะตอมิกขึ้นสีฟ้านะทุกคน จะได้ปาดแรงขึ้นนะอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับทุกคนเนาะว่า เราเลียดีนะครับทุกคนได้สีทองปุ๊บเราก็ทำการสุ่ม นะ จากนั้นก็มาไต่ด่านได้เลยนะครับทุกคนเนาะคลิปอาจจะเร็วหน่อยเพราะผมเอาคูณ4นะทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะ นี่ครับทุกคนหลังจากที่ผมอะไปทำนะอัพของให้อะตอมิกแต่ว่ายังไม่ขึ้นนะผมก็ไม่ขึ้นกรอบฟ้าแหละผมก็มาทำการหากิวนะเนื่องจากเราจะทำ quest guild กันนะครับทุกคนเนื่องจากของเนี่ยมันไม่ได้ดีหรอกแต่ว่าเรา ในอนาคตครับผมมั่นใจนะครับทุกคนเพราะผมเล่นมาก่อนนะว่ามันได้ใช้เยอะมากๆแน่นอนเนาะนี่ครับทุกคนเป็นภารกิจกิวตรงนี้เราจะเอาสมุดนะครับทุกคน เพราะสมุดมันเนี่ยค่อนข้างจำเป็นเหมือนกันนะไม่ใช่มันไม่จำเป็นนะคือตอนนี้ผมก็มาสำรวจครับแล้วก็มาดูพิชิตกิวเนาะ แล้วก็คือตอนนี้ผมยังไม่ตีพิชิตกิวนะเนื่องจากนั่นแหละก็คือผมยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับพิชิตกิวเท่าไหร่นะผมก็ตีไปค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะ ตีไปครั้งหนึ่งสองครั้งนะทุกคน ตอนนั้นนะแต่เราเดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนที่ตีก็ได้นะตอนนี้ผมก็มานั่งสำรวจครับทุกคนมาสำรวจนะ แล้วก็ เนี่ยทุกคนผมก็มาตี คามาคิริวนะทุกคนเพื่อจะเอาของเหมือนกันนะของเดียวกับ ที่ได้จากการ ทำ quest กิลเลยนะครับทุกคน เนี่ยผมก็ตีไปนะตามนั้นอ่ะ โอเคครับระหว่างที่ผมทำ quest guild นะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะเดินเก็บของไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็อัพนู่นอัพนี่นะมีอะไรอัพผมก็อัพนะทุกคนเนาะเนื่องจากเราควรอัพนะทุกคนถ้าเราไม่อัพเนี่ยเราก็จะกากนะทุกคน คือตอนนี้พลังจากในนี้ก็น่าจะประมาณ 11,000 นะผมจำได้อยู่ 11,000 ไม่ได้ก็ 11,000 อันนี้ผมจำไม่ได้นะทุกคน นะ ตามนั้นครับ จากในคลิปนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวนั้นเนาะจริงๆมันยาวมากนะผมทำกับ10 นาทีอะทุกคนไม่รู้ทำอะไรของมันนะ ผมก็ไม่เข้าใจกับผมเหมือนกันนะอันนี้ก็มานั่งอัพนะทุกคนที่ทุกคนยังไม่ขึ้นเกาะฟ้าก็เพราะว่า ผมพลังงานไม่พอนะก็เลยต้องไปหาเพชรก่อนนะครับ จากนั้นนะทุกคนนอกจากที่เราทำ quest อะไรต่างๆเสร็จแล้วนะผมก็ได้ทำการนะ ไปเล่น quest นะครับนักก้าของด่านแมง ยุงนะมันคือยุงใช่พูดผิดยุงนะทุกคน เนาะเพราะว่าตรงนี้เราจะได้เพชร100ครับตอนนั้นผมขาดเพชรอยู่100พอดีนะเพราะผมก็ดูไม่หมดนะครับทุกคนมันได้เพชรที่ไหนอีกนะก็เลยมาเอาที่นี่แทนละกันครับเนาะเพราะอีกอย่างครับยังไงขั้นต่อไปแล้วก็ต้องอัพเป็นบวก1สีฟ้าอยู่ดีผมก็เลยคิดว่ามาทำก่อนดีกว่าคุ้มที่สุดแล้วนะทุกคนไม่เปลืองเวลาด้วยเนาะเพราะว่าถ้าผมทำอะไรช้าๆแม่งเปลืองเวลาคลิปหมด นี่ครับทุกคนที่ผมเดินไปเดินมาที่ให้กล้องกิจกรรมนะผมก็ได้ไปเจออะไรต่างๆนะตามนั้นก็แบบอยากได้ไงนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นของทัตสึมากิอยากรู้ว่าเติมเท่าไหร่นะจากนั้นผมก็ไปเจอพิชิตกิวผมก็เลยไม่ได้พูดอะไรในคลิปนะก็เลยกดแม่งไปเลยนะทุกคนตามนั้นจากนั้นผมก็มาพากนะมาพากในตอนนี้คือจริงๆผมพากเว้ยแต่ทีนี้ผมไม่ได้พากแล้วนะทุกคนเพราะว่าไม่มีปัญหานะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูแล้วกันว่าเป็นปัญหาอะไรนะ โอเคนะทุกคนนี่ก็ผมก็เนี่ยตีไปตีมาเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วกันเห็นไหมผมก็ทุบทุบทุบผมตีได้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูปัญหาดีกว่าเห็นไหมคือมันค้างหน้านี้ไว้ทุกคนแล้วผมก็รอค่อนข้างนานนะนี่ตอน 10:06 นะก็ไม่ได้นะทุกคนก็เลยตัดมาหน้านี้แทนนะผมก็เลยเดินไปเดินมาดูอะไรต่างๆต่อไปนะทุกคน นี่ครับทุกคนระหว่างนี้ผมก็พอไปตีเสร็จผมเข้าเกมกลับมาได้เพราะตอนนี้ผมลืมว่าแบบ5 ทุ่ม 1 คืนไงเพราะผมก็ซื้อหัดนี้มาเหมือนกันนะทุกคนเพราะผมขี้เกียจรีเองนะแต่ว่าสุ่มมาสุ่มเองครับทุกคนตามนั้นเนาะก็เนี่ยตัวผมก็ใช้เพชรซื้อไปนะซื้อไอผ่านด่านบอสนะทุกคนเพื่อเอา เป็นพลังนะทุกคนเนาะเพราะผมต้องการพลังนะตามนั้นเพราะว่าผมพลังตอนนี้ก็คือประมาณ 11,000นะทุกคน 11,200-300นะแต่คือทีนี้ก็อัพทุกอย่างครบก็กลายเป็น12,000แล้วนะครับทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าช่วงเช้าน่าจะหมดประมาณนี้นะทุกคนเนาะตามนั้นครับที่เหลืออาจจะมีผมแบบอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปในช่วงบางช่วงนะตามนั้นครับ ไปดูอีกช่วงกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับนั้นทุกคนมาก็ต่อจากเมื่อกี้นะทุกคนครั้งนี้ผมก็ลองมาสู้กับคนคนหนึ่งในกิลด์นะเขาพลังมากกว่าผมนะตอนนี้นะตอนนี้ในคลิปตอนนี้ครับเขาพลังมากกว่าผมนะตอนนี้ผมก็บวกกับเขาไปด้วยอะตอมิกซามูไรปาดไปทีนึงครับแล้วก็ตามด้วยเขา buff ใส่กอนบอลเขายิงใส่ทีนึงปุ๊บจากนั้นเขาก็ใช้หมัดของผู้ริผู้เซนโจมตีใส่ผมผมก็ใช้หน้ากากหวานทุบกลับไปตอนนี้เขาตีปกติใส่ผมกลับมาครับผมตีปกติใส่เขาครับตอนตีไปตีมาครับเขา buff เอาผม buff ให้กับอะตอมิกซามูไรปุ๊บครับเขา buff ให้กับ กอนบอลเขาครับปุ๊บผมใกล้จะตายหมดเลย2ตัวครับตอนนี้ต้องมีผมลงไปกับพื้นแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ถูกตีปกติใกล้ตายครับแล้วผมก็เก็บ2ตัวก่อนตายครับแต่มันก็มีผลให้ผมชนะครับตอนนี้ เป็นไงทำได้เปล่า จริงๆผมก็พากไปเรื่อยนะครับทุกคนเนาะ ก็นั่นแหละตอนนี้ผมยังสู้คนนี้ไม่ได้นะทุกคน ตามนี้นะเนี่ยผมก็ทำการ อัพของต่างๆนะคือตอนนี้เพชรผมมีอยู่ประมาณ450นะครับทุกคน ผมในคลิปเนี่ยผมกำลังคิดไว้ว่าผมจะเอาเพชรไปทำอะไรดีนะครับทุกคนเนาะตอนนี้ก็ต้องคิดไปก่อนนะทุกคนแล้วก็ทีเนี้ยครับทุกคนผมไม่สามารถลงศึกดวล ไม่ใช่ดิไม่ใช่ศึกดวลดิมันเรียกว่าอะไรฮีโร่ episode ไม่ได้ครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะเพราะทำไมผมสู้ไม่ได้นะนี่ ดูนะครับทุกคน นี่ครับไปรอเขากดแป๊บนี่ครับกดไปปุ๊บใช่ไหม ผมสู้นะทุกคนนี่ยืนปุ๊บผมตัน เตะปกติไปคิดเอาคิดแม่งคิดนานเกิน นะครับตอนนี้คิดนานเกินตีปกติไปทุบไป เนี่ยเพราะผมสู้ไม่ได้นะ นั่นแหละครับตัดไปตอนที่ใกล้แพ้เลยแล้วกัน นี่ครับทุกคนคือผมแพ้นะแพ้เพราะว่ามันจบ turn ก่อนนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการ เอาของจากภารกิจไซตามะครับผมอัพค่อนข้างเยอะครับตรงนี้แต่ผมอัพไม่ได้นะผมลืมกดถ่ายนะครับตอนอัพเสร็จแล้วก็คือผมได้เพชรมาเพิ่มนะแล้วก็ พลังเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าผมด้านพอดีติดเป๊ะๆนะครับ ตามนั้น ผมได้ไอ ของมาก็เยอะเหมือนกันครับได้เพชรมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ตรงนี้ครับผมก็เลยมาหาซื้อของนะแต่ว่ามันก็ไม่มีเหมือนกันนะนี่จากนั้นผมก็เหลือบไปเจอตรงโซนรางวัลครับตรงหมัดนะตรงนี้ครับทุกคนคือผมอ่ะขาดเว้ยขาดหมัดนะทุกคนอัพให้กับบิสคิงแล้วก็หน้ากากหวานนะ ผมขาดนะครับทุกคนจากนั้นผมก็เลยคิดว่าจะไปซื้อดีไหมผมก็เลยลองเลื่อนดูก่อนครับว่ามีอะไรดีๆไหมจากนั้นผมก็เลยจัดไป3แพ็คก่อนนะทุกคนนำมาอัพนะจริงๆบิสคิงผมสามารถขึ้น2ดาวได้นะครับทุกคนแต่ ทีนี้ คือผมไม่ทันไง ไม่ทันคิดนะทุกคนว่าเอาไปอัพ2ดาวดีกว่า นะครับทุกคน ตามนั้นนะ เนี่ยครับทุกคนเนี่ยผมก็เห็นตรงนี้เพิ่มผมก็เลยกดซื้อมาครับ แล้วก็อัพหน้ากากมาขึ้น2ดาวได้สำเร็จนะครับ นี่ เนี่ยที่เห็นกดปุ่มแบบ กดหมัดกดนู่นกดนี่ก็แสดงว่าผมนับนะครับทุกคนว่านับว่า จ้าบิสคิงดีไหมนะแต่คือทีนี้มันไม่พอไว้ตอนนั้นจากนั้นผมก็ เดินไปหาของนะครับทุกคน นะเดินไปเดินมาใน map นี่แหละหาของปุ๊บใช่ไหมผมก็เลยได้ของมาก็เลยนำไปอัพบิสคิงขึ้น2ดาวได้นะครับทุกคนแต่ตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะครับ ตามนั้นครับทุกคนนี่ ไอศึกดวลนั้น ไอฮีโร่เอ็กปีศาจครับ นะทุกคนคือ ทุกคนเห็นผมแพ้ใช่ไหมแต่เนี่ยผมกลับมาชนะเว้ยทุกคนดู นี่นะครับทุกคนนี่ ผมไม่กดนะ ไม่กดมือนะผมก็เลย skip เลยเพราะผมมั่นใจว่าชนะแล้วครับทุกคนเนื่องจากบิสคิงขึ้น1ดาวแล้วก็ก่อฟ้านะครับทุกคนตอนนี้ก็ชนะเรียบร้อยแล้วเนาะครับก็มารับของชิวๆนะ
นี่ครับทุกคนเนาะจากนั้นนะก็คือผมก็นี่มาสู้คนนี้นะคือคนนี้ที่ผมแพ้ไปต้นคลิปของ เทคนี้ครับทุกคนก็คือนี่ผมสู้เขาได้ชิวๆแล้วนะครับตอนแรกผมสู้ไม่ได้เลยเนาะนี่โดนต่อย ผมทุบส่วนชนะครับแล้วก็เขาตีปกติมานะครับตีปกติกลับคืนไปเรื่อยๆนะจากนั้นผมก็บัฟให้กับตัวเองแล้วก็ปาดไปทีนึงครับโป้งหายครับแล้วก็ ทีนี้หน้ากากหวานก็ต่อยคนหลังครับแต่คือทีนี้เขารอดนะตอนนี้คือแบบผมจะหมดเว้ยผมก็เลยรีบ สู้ครับทุกคนนี่ก็เห็นไหมผมก็ปาดปั๊บ แล้วก็ทุบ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 ก็ชนะไปครับ
เนี่ยทุกคนสำหรับแพ็คนี้ก็จัดไปเรียบร้อยนะตอนนี้คนตอนนี้นะอ่ะ ก็อย่าลืมไปรับโบนัสจากตรงเติมเงินครับโบนัสเนาะแล้วก็รับเลยครับแล้วก็ไปตรงกิจกรรมอีกทีนึงนะครับตรงกิจกรรมของทัตสึมากิแล้วก็กิจกรรมของยุงนะครับทุกคนก็คือสุดมากครับทุกคนแผ่นนี้แม่ง pay to win แบบ to win จริงๆอ่ะแบบ คนสายฟรีเดินตรงไปไม่ได้เลยนะครับทุกคนสะดุดล้มตลอดนะ ตามนั้นครับตอนนี้ผมก็อัพเป็น บิสคิงนะผมได้ไอ้นี่มานะทุกคนเป็นตาเฉพาะของสีทองนะทุกคนเป็น ให้กับบิสคิงนะตอนจะผมจะให้ใช้กับหน้ากากหวานแต่คือทีนี้ไม่รู้คิดอะไรกดให้บิสคิงก็เอาให้บิสคิงไปเลยละกันนะทุกคนตามนั้นครับแล้วผมก็ตอนนี้ก็จะเอา
อะตอมขึ้นบวก1นะทุกคนสีฟ้านะจุดประสงค์ของการเติมแพ็คนี้จริงๆก็อารมณ์แบบว่าขึ้นเวล26นะครับทุกคนเนาะตอนนี้ผมกำลังคิดครับทุกคนว่าคือ เราจะเอาตัวละครโกลเด้นบอลใส่ตรงไหนดีครับทุกคนเนื่องจาก ผมไม่ได้ใส่โกลเด้นบอลนะผมไม่มีโกลเด้นบอลครับก็เลยจัดทีม ยากเหมือนกันนะก็จะกลับไปคิดใหม่อีกทีนึงครับทุกคน ตอนนี้ผมก็นะครับทุกคนก็กดอัพไปเรื่อยๆนะ สักตรงนี้นะครับทุกคนผมก็ นะครับกระทำจีนอขึ้นบวก1นะเพราะตอนแรกนะครับทุกคน กะทำตัวอื่นแทนนะแต่คือทีนี้ก็เอาตัวนี้ไปก่อนละกันครับเจนอสเนาะ ตรงนี้ผมก็รับคนนะจากนั้นผมก็ไปสู้ Dungeon EXP นะครับทุกคนเนาะ นี่เรียบร้อยผมเอา Dungeon EXP ครับ ตอนจริงๆมันผมลงประมาณ2รอบครับแต่นี่ผมเอามาให้ทุกคนดูแค่รอบเดียวนะเนื่องจากคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคนผมพยายามตัดคลิปให้มันสั้นที่สุดมากเว้ยทุกคนคลิปมันหลายชั่วโมงนะทุกคนแต่ผมพยายามตัดให้สั้นที่สุดแล้วนะ ก่อนเนี่ยทุกคนผมก็สู้ไปแล้วก็ปาดไปนะจบไปเลยดีกว่าครับ ที่สู้เสร็จครับผมก็ไปรับของรางวัลอะไรต่างๆนะครับตอนนี้เนาะแล้วก็เนี่ยรับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับทุกคนเนาะ เนี่ยแล้วผมก็มาซื้อแพ็คนี้นะเป็นแพ็คต่อสู้ใช้เพชร120 2ครั้งนะทุกคนตามนั้นนี่ครับผมก็ขาดอีกหนึ่งนะทุกคนก็รอไปก่อนละกันนะ โอเคแล้วก็ตอนนี้ผมก็พามาดูกิลนะไปกิล top 1นะครับก็คนพลัง 23,000 คือค่อนข้างเยอะมากครับ ผมแบบ เหนื่อยใจเลยนะเห็นคนพลัง 23,000 เนี่ยผมว่าถ้าคนนี้ไม่ top เซิร์ฟเวอร์ผมก็ไม่จะพูดยังไงแหละแต่ผมต้องหวังว่าเขาจะอยู่ top เซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนไม่นั้น ใครลำบากผมเนี่ยลำบากเว้ยทุกคนเพราะว่า ผมต้องภาวนาให้คนนี้อยู่อันดับหนึ่งเว้ยเพราะผมจะอยู่ง่ายขึ้นไงอาจจะอยู่ top 4 5 6แต่คนนี้ยังไม่อยู่ top 1ก็นั่นแหละครับทุกคน top 30เตรียมตัวได้เลยครับ ปะตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะปะเดี๋ยวไปดูอีกเวลาหนึ่งดีกว่า โอเคครับทุกคนก็นี่ฮะอันนี้เป็นคลิปของช่วงตอนเช้าครับในคลิปเนี่ยผมได้ทำการทำภารกิจนะให้ทุกคนดูนะครับเอามาคร่าวๆนะแล้วก็ทำไอ้นี่ครับอัพพลังตัวละครครับแล้วก็ทำภารกิจไซตามะเนาะอัพพลังตัวละครนี่ผมก็อัพ limit ตัวละครแล้วก็อัพขั้นนะครับ คือผมก็อัพค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตามนี้เนาะแล้วผมก็ไปดูคนในกี้ว่าอะไรอย่างนี้ครับว่าพลังเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะสมมติก็คือพลังแม่ง40,000กันเว้ยผมก็เลยต้องมาอัพเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเนาะแล้วอัพดาวด้วยนะ ตามนี้ครับอันนี้ผมเอามาให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะเพราะว่าถ้าผมเอาให้เต็มๆนี่มันตายนะครับทุกคนคลิปแม่ง1ชั่วโมงนะครับผมก็เลยตัดมาเท่าที่ ตอน กลางๆนะครับนะว่ากลางๆผมทำอะไรบ้างครับตามนั้นเนาะเพราะว่าถ้าผมทำเอาคลิปเต็มมาเนี่ยผมว่าไม่น่าจะไหวเอาคลิปขนาดลดลงมาก็ไม่จะไหวเหมือนกันผมก็เลย ตัดคลิปส่วนของนี้มานะครับส่วนที่สำคัญนะก็คือเป็นส่วนของที่ผมนะครับเปิด figure นะแล้วก็ทำการไปสู้กับคนในลานประลองนะครับตามนั้นนะแล้วก็ไปสู้ ฮีโร่ปีศาจนะครับตามนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคนเนาะเห็นไหมเนี่ยผมก็ตีไปเรื่อยๆนะครับถ้าคลิปมันยาวถ้าคลิปมัน speed เร็วไปก็ขออภัยด้วยละกันนะผมต้อง ทำให้ speed เร็วนะครับทุกคนอันนี้ผมยังไม่ใจการตัดต่อมาเท่าไหร่นะขออภัยด้วยละกันครับสำหรับการตัดต่อแปลกๆนะได้ครับมาทำบางทีมันก็ดูไม่รู้เรื่องอ่ะ ผมเคยเห็นมีคนบอกผมอยู่นะแต่มันดูไม่รู้เรื่องแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเพราะเสียงผมอ่ะมันแค่พากย์ได้ต่อเรื่อยๆนะครับแล้วมันไม่รวดเร็วเหมือนกับอันนั้นนะตามนั้นครับทุกคนนี่ ผมก็เลยนั่งทำ quest เรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็อัพตัวละครเนี่ยผมอัพขั้น หลายตัวเหมือนกันนะครับทุกคนเนาะประมาณ2ตัวแล้วก็อัพให้มันขึ้นบวก1หลายตัวเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่ามันจะเป็นนะครับ ตามนั้น นี่นะผมกำลังทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วเราไปอยู่ส่วนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับส่วนต่อไปเนี่ยครับทุกคนผมอาจจะให้ทุกคนดูแค่นิดหน่อยครับก็คือการที่ผมลงท้าสู้ราชานะครับผมลงจาก100กระป๋องครับ เหลือประมาณ12กระป๋องนะครับทุกคนผมได้ทำการลงมานะตามนี้นะครับทุกคน เนาะเนื่องจากการที่เราลงเนี้ยมันได้พลังโคตรเยอะครับจากผมอยู่ top 20กว่าๆผมใช้ ลงท้าสู้ราชาผมขึ้นมา top เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนในคลิปที่ผมถ่ายมานะสำหรับปิดคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ เนี่ยทุกคนจริงๆผมลงประมาณ2ครั้งนะผมไม่ได้ลงกับคนนี้นะผมลง กับคนนี้ครั้งประมาณแบบครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งลงกับอีกคนหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าผมเอาอันเนี้ย เอาเสื้อผ้าเนี่ยไปใส่ให้กับฮีโร่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาลงต่อเนาะตามนั้นครับทุกคน โอเคครับทุกคนเนาะก็ครบ24ชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับเกม One Punch Man The Strongest นะครับเซิร์ฟไทยนะ สำหรับเซิร์ฟไทยเนี่ยผมมารีวิว ID นะครับของตัวเองตอนที่เสร็จแล้วครบทุกอย่างละกันนะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็อันดับนะครับอันดับ8นะขึ้นได้มากกว่านี้นะครับแต่คือทีนี้เอา เขาหนีผมไปแล้วนะครับตอนแรกคนนี้แค่นี้เองครับต่างจากผมแค่200นะครับแต่คนทีนี้คนนี้เขาหนีผมไปแล้วนะก็ไม่เป็นไรครับเนาะ แล้วก็นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอันดับต่อนะอันดับ ลำปาลองก็อันดับที่29นะเดี๋ยวผมไต่ต่อยทุกคนดูแล้วกันนะแต่คือผมสู้โจซีไม่ไหวเนาะเนื่องจากตัวมันเก่งเกินนะคนนี้ผม พอไม่จะสู้ได้ครับเขามีบอลทองเนาะ มันมีคนที่ผมพอสู้ได้ไหมเนี่ย มันไม่จะมีแหละครับทุกคน คนนี้ไหวไหมเนี่ยไม่ไหวอีก โหคนนี้ก็อึดเกินอีก ไม่ไหวอีก ผมว่าไม่น่าจะไหวแหละงั้นก็ประมาณนี้ครับเพราะอันดับที่29นะจริงๆก็ไหวเก็บมาได้นิดนึงแต่ว่าไม่เหยียบละกันเสียเวลานะก็ประมาณนี้นะสำหรับลายประลองผมนะก็อันดับที่29ครับแล้วก็ ตัวละครครับกอฟ้าบวก2 2ดาวครับสำหรับอะตอมิกนะสำหรับจีนอสครับกอฟ้าบวก2 3ดาวครับ ราชนันฟ้ากอฟ้าบวก1 2ดาวครับบิสคิง กอฟ้าบวก1 2ดาวครับหน้ากากหวานกอฟ้า บวก1 2ดาวครับ มูเมไรเดอร์กอฟ้า2ดาวครับ ตามนี้เนาะก็อัพไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับแต่ต้องรอช่วงเย็นๆครับเพื่อน่าจะอัพได้อยู่นะสำหรับตัวละคร ให้ขึ้น นะครับให้ขึ้น กรอบ ฟ้าบวก2นะขึ้นได้อีก1ตัวนะครับช่วงเย็นเนาะ ตามนั้นนะครับ แล้วก็กิลนะครับก็อยู่ที่กิลอันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์เนาะเอ้ยไม่ใช่ดีตัวอันดับ2ตอนนี้อันดับ2อันดับ1คือกิลไหนเดี๋ยวดูพลังดิ อันนี้ผมอยู่ตรงกิลนี้อันดับ1นะโอ้โหห่างกันโคตรเยอะครับ คือสุดจริงแต่ว่าเราอยู่อันดับ2ก็ได้นะไม่ซีครับไม่ซี แต่ก็ห่างกันอยู่นะตามนั้นแล้วก็ปะ figure ครับไปดู figure ดีกว่านะคือ สำคัญมากนะก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน นะก็ขาดแม็กไฟฟ้าครับถ้าเกิดผมมีแม็กไฟฟ้าผมว่าผมน่าจะขึ้นได้มากกว่านี้นะครับ เนาะแต่วันนี้สุ่มได้ตัวซ้ำนะแล้วก็ ตัวละครครับไม่ได้เพิ่มอะไรนอกจากเดิมเลยนะเพราะว่าผมสุ่มได้ซ้ำเนาะ แล้วก็ต่อไปนะก็จะเป็น story ครับ story ธุรกิจตมะนะ ก็ผมขาด2ช่องนะครับก็คือคนอื่นน่าจะได้แล้วแหละเพราะว่าคือดูสุ่มนี่ครับทุกคนผมได้ซ้ำหลายอันอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 5อันครับคือได้ซ้ำ5อันนะคือที่โชคร้ายจัดๆนะครับ เนาะก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ฮีโร่ episode ครับก็ตอนนี้ก็ได้ไปได้แค่นี้นะ คือจริงๆไปได้มากกว่านี้แหละครับทุกคน เนาะแต่คือทีนี้ก็ รอไปก่อนละกันนะตอนนี้ก็ นะครับทุกคนก็ตีสักด่าน9ละกันเนาะ ตอนนั้นแหละครับทุกคนเวล34นี่ผมยังไม่ขึ้นนะก็ต้องทำใจนิดนึง เพราะพลังมันจะช้าครับมันช้าแหละเพราะว่าตรงนี้มันได้พลังโคตรเยอะนะครับ คือ เห็นว่ามันต่างนะเห็นไหมทุกคน top 1กับเราเนี่ยมันต่างเราอยู่ต่างกันแค่7อันดับมันก็ต่างกันแล้วดูดิเพราะเขาไป34นะใครที่ว่า33แล้วอยู่ top นี่เก่งจัดๆคือคนเนี้ยเก่งมากเลยเว้ยผมว่านะเพราะว่า มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยทุกคนไป33แล้วอยู่ top 5
ตามนั้นแหละ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับขอทำคลิปนี้ครับผมขอเลยนะครับทุกคนอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ผมด้วยนะเพราะคลิปนี้ผมตั้งใจทำมากๆนะผมไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มานานมากแล้วนะทุกคนทำคลิปยาวๆตั้งทำขนาดเนี้ย นะการตัดต่ออาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับทุกคนเพราะว่าผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องการตัดต่อแล้วก็การพากย์แล้วก็วางอะไรต่างๆผมก็แค่ตัดเอารายละเอียดที่มันสำคัญนะใส่เข้ามาในคลิปครับแล้วก็นำรายละเอียดที่ผมจะพูดอะพูดแบบให้มันไม่น่าเบื่อไม่ได้มีแต่รายละเอียดจนเกินไปอ่ะก็ใส่เข้าไปมันก็เลยคลิปมันเลยดูแปลกๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปฝึกตัดต่อมาเพิ่มนะตอนนี้ก็ได้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะคลิปนี้นะขอเถอะนะครับเนาะตามนั้นครับบ๊ายบาย